โมเปิดราบเปิดเงินเปิดทองเปิดหญิงเปิดหยางเปิดด้วยนะมะอะอุปมารวมเปิดเปิดมาอิทธิฤทธิฤทธิฤทธิ ปลุกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมาปลุกน้ำอัคราทั้งปวงขึ้นมาระบัดนี้ปลุกกายกายีปลุกอิติปิโสทั้งร้อยแปดตนโอมมหาสิทธิธรรมสิทธิสังฆังสิทธิประสิทธิเมอะหนึ่งกระทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการด้วยเถิดยงรีที่ ไขว้เตียน ไขว้ ปุพาเอหิพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะโอมกูจะปลุกให้ลุกกูจะปลุกให้ตื่นโอมพุทธังเปิดโชคธัมโมเปิดราภให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทั้งหลายเปิดโชคเปิดราภมาหาเงินทองเงินมาหน้าเงินไหลนองหน้าทองไหลมาผู้คนมหาหน้ามะอะอุเอหิพุทธังเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดพุทธังเปิดโชครามุทังมเหเปิดมาเปิดมาเหที่นางมาเปิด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 ชารังเอหิมามังทัชยาเตนะเปิดโมเปิดทาเปิดโอมเอิดกระเริดตระเริดเปิดฟ้าโอมมหาเปิดดินเปิดอินเปิดพรหมเปิดยมเปิดยักษ์เปิดพระพุทธปุมาทั้งหลายขอให้ปลุกปู่เจ้าปู่สิงห์น้ำมิงพายปู่ฤาษีนาราปู่ฤาษีนารายณ์โอมมหาเปิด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 ครูพระวิราชจงเปิดโชคเปิดราภมหาปาปนังอิมังองค์พระวิราพังนะมามิหังระวะหะ เอหิจงมาทุกพระองค์ลงมาระเอหิมังเปิดพุทธเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดธาตุทั้งหลายธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหนุมานะพญาหนุมานก็มา เปิดทายะยะหนุมานะอนุมานะนุรังพระพิราทังอิตมายบังเปิดโมเปิดตาเปิดวิงวังกังหะเอหิจงมาพุทธาเปิดโชคธรรมโมเปิดราบเปิดเงินเปิดทองเปิดหญิงเปิดหยางมาหนุมานมา อิทธิฤทธิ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 พระเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิพระพุทธังพระเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิพระธรรมังพระเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิพระอรหังครูกูว่าขังว่าอย่างไรก็ว่าอย่างนั้นมาเปิดมาณบัดนี้ ยงรีเตียน ไขว้ เอหิพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะโอมกูจะเปิดกูจะเปิดกูจะเปิดทั้งฟ้ากูจะเปิดทั้งแผ่นดินณธรรมาหากินปัสสิทธิเมอาหนึ่งกรังเปิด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 วิงวังกังหะวิงวังกังหะนะมาแมกลงมาลงมาทีมาลงมาลงมาอยู่ตีมาเปิด มา มา อ๋อมาปูมา เอหิพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะกูจะปลุกให้ลุกกูจะปลุกให้ตื่นขึ้นมาพุทธังเปิดฟ้าธรรมังเปิดดินนะเปิดอินโมเปิดพรหมเปิดโยมเปิดยักษ์มาตัวไหนเก่งกว่ากันขึ้นมาแรงๆมา พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีนะปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตน เอหิทิฏฐิรินังเอหิพลังเปิด ณเปิดโลกโมเปิดโชคณเปิดราบเปิดเงินเปิดทองเปิดหยินเปิดหยางณเปิดบารมีทั้งหลายให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงมาเปิดพลังพลังทั้งหลายศรัทธาตั้งมั่นกำเนิดหยินหยางหยินหยางตั้งมั่นกำเนิดศรัทธาศรัทธาตั้งมั่นกำเนิดความเป็นอภิญญาอภิญญาพลังเปิดโมพลังพิจารังเอทายะเปิดทายะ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 โสทายะมหาเอยามะมารังยะมารังจงมาอิทธิฤทธิฤทธิฤทธิจงประสิทธิเม มาแรงแรง นะเบิกโมเบิกทาเบิกนะเออเบิกเบิกเบิกทากูจะเบิกทั้งฟ้ากูจะเบิกทั้งดินกูจะเบิกทั้งแม่ธรณีทั้งหลายแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยคงแล้วหรือยังแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยคงแล้วคงอยู่ให้คงมาคงหนังคงเลือดคงเนื้อคงกระดูกให้นะบารมีธรรมะบารมีสังฆบารมีทั้งหลายให้กูจะปลูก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 ทั้ง มนต์ทั้งหลายทั้งไปเนี่ยตังมาเปิดโมเปิดทาเปิดปลูกร่างปลูกกายปลูกกายเยกายะกายะวิโกการะโสนะโมพุทธายะมาหาอีเอหิมามา มาแรงแรง ยงรีเตียน มาแรงแรง อิทิมังหิติมังสัมปุโตมังอุจิตังโยปังเจตังโอมาทิติตัง เอหิพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะอติโลกังสันตาวินาสติเอหิตรงมาพุทธังบังเกิดธรรมะบังเกิดกำเนิดหยินหยางหยินหยางกำเนิดกำเนิดศรัทธามาอย่าอ้านปล่อยมา มาปล่อยมา หันชุดหลาย หันชุดหลายมาเปิด พุทธังเปิดเนตรธรรมโมเปิดโชคธรรมังเปิดว่าเปิดเงินเปิดทองเปิด เปิดฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ลงมาอิทธิฤทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธิ อิทธิฤทธิอิทธิฤทธิพุทธังอิทธิฤทธิ์เกิดธรรมังอิทธิฤทธิ์เกิดสังฆังอิทธิฤทธิ์เปิดเปิดมาเปิดทั้งฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดพระอินทร์เปิดพระพรหมเปิดพระยมพระกาฬท้าวโลกบาลสีให้พระบารมีทั้งหลายโลมาเปิดเปิดทาราเปิดทั้งโลกาเอหิปุงมาพุทธังเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดด้วยนะมะอะอุมะเปิดมา มา เอหิพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเอหิจงมารุมารุมา เอหิจงเปิดจงเปิดเปิดจงมาเปิดทามาเร็วเร็ว โอมอิทธิฤทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธิอิทธิโสมาเรสเตมังเปิดทายะเปิดธาตุทั้งหลายธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเปิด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 มาณบัดนี้ด้วยเถิดมาเปิดเร็วเร็ว นะอิทธิฤทธิ์โมอิทธิฤทธิ์สังฆังอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์จงมาเปิดพลังทั้งหลายพลังให้เปิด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 ธาตุทั้งหลายธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเปิดโชคลาภเงินทองให้ไหลมามาติดมาหาเปิดโมเปิดทาเปิดนะปัตยเตมาเปิดทารังวัฉันตาวินาสติเอหิลงมารุ่งมารุ่งนาโอมารุมายมารยงนี่ อ่าผู้พายงนี่ สัปตีมาเปิดโมเปิดทาเปิดเปิดเปิดผู้พา มาไขว้เตียน ทับไต่ติมา พุทธังเปิดหมอเทงหมอเทง เอหิเอหิพุทธานุภาเวนะมาปูมาเชิญทุกพระองค์ลงมา โอมกูจะเปิดทั้งฟ้ากูจะเปิดทั้งดินโอมจะเปิดทั้งอินกูจะเปิดทั้งพรหมกูจะเปิดทั้งยมกูจะเปิดทั้งยักษ์กูจะเปิดทั้งมุรุสังโลกาวหาเปิดโมเปิดทาเปิดเปิดท่าทั้งหลายเปิดบารมีนะบารมีทั้งหลายลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทั้งหลายเปิดโชคลาภนะบังเกิดเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองเปิดฤทธิ์อิทธิฤทธิบารมีมึงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครอิทธิฤทธิ์มาบาเปิดเปิดเปิดตาเปิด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 เวสสะพุทธะเวสสะพุทธะท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เปิดมาพลังทั้งหลายเปิดพลังเปิดเปิดเปิดพุทธังอัญเชิญธรรมังอัญเชิญสังฆังอัญเชิญธรรมะอัญเชิญอัญเชิญมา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 ปู่มา มาแรงแรง มาเร็วเร็ว มา พุทธังอิทธิฤทธิ์ธรรมังอิทธิฤทธิ์สังฆังอิทธิฤทธิ์พระเจ้าแห่งฤทธิ์ประสิทธิพระพุทธังพุทธังอิทธิฤทธิ์พระเจ้าแห่งฤทธิ์เปิดมาแรงๆยงวิเตียน ไขว้ มาปู่เสือมา มาปู่เสือมา อ่าปู่เสือมา เสือสมิงอิติมังอายาดังมหานุมานนาไรเตมาเหปนังพุทธังบังเกิดเปิดพญาหนุมานมา มาหนุมานมา ว้าปู่ทุกองค์ลงมา มา ศรัทธากำเนิดกำเนิดสิงหยางหยางกำเนิดกำเนิดศรัทธาศรัทธาตั้งมั่นกำเนิดอภิญญาอภิญญาเราพิชานังเรวาเปิดมุเปิดระบาดชาเตเปิดลิศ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 โสมาเรราหูซีตารีปูย่าถิงไขว้เตียน อ่าไขว้ไขว้ เอหิพุทธานุภาเวนะมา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 เปิดบารมีทั้งหลายมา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  มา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 เปิดเปิดทายะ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 มามานายขนมต้มมาอิทธิฤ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 ทธิมาพุทธังอิทธิธรรมังอิทธิมังเปิดเปิดทายะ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 โอมหาสิทธิเอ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 มามาท้าวเวสสุวรรณังตัสสะท้าวเวสสุวรรณังตัสสะนังเปิดเปิดเธอเปิดเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะวสีวาเอมามาเปิดเปิดเปิด เปิดมาทุกองค์มา มา จงรีบมา ค่อย พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีณปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนโอมมหาเรเตมาเปิดโปเปิดเปิดปราดเอเทนะจัตเวตังมหาเปิดโปเปิดตาเปิดนะเปิดโมเปิดทาเปิดธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเปิดมนต์ทั้งหลายประสิทธิเม มาแรงแรง มา มา พุทธังบังเกิดธรรมะบังเกิดสังฆังบังเกิดกำเนิดยินหยางยินหยางบังเกิดกำเนิดศรัทธาศรัทธาตั้งมั่นกำเนิดปัญญาวิชาลงมาลงมาลงมาตัวใดก็กลางมาขึ้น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 มานะบัดนี้ขึ้นมา มา มา วิงวังกรังเป็นตัวนรวจีหาราโชนะโมพุทธายะอักรังเตเปิดเปิดเปิดถ้าเปิดนะเปิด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 กูจะเชิญเชิญมาหาเอหิจงมาพุทธังบังเกิดเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิสิทธิราโพนะโมพุทธายะนะเบิกโมเบิกทาเบิกกูจะเบิกทั้งฟ้ากูจะเบิกทั้งอินกูจะเบิกทั้งดินกูจะเบิกทั้งอินกูจะเบิกทั้งพรหมเปิดแม่ธรณีนะบัดนี้ด้วยนะมะอุปมมาสิวังพรหมาประสิทธิผลด้วยเถิดเจ้าค่ะ พุทธังอิทธิฤทธังธัมมังอิทธิฤทธังสังฆังอิทธิฤทธิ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 พระเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิพระพุทธังพระเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิพระธัมมังพระเจ้าแผงฤทธิ์ประสิทธิพระอรหังณบัดนี้องค์บาหาเปิดโชคเปิดลาภด้วยเงิน